สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ดอกกล้วยไม้ค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ สามสิบสี่เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วันนี้ใช้สีเหลืองสองเส้นสีขาวสองเส้นนะคะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปนะครับ จับมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นสองค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายเนี่ยให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ จากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาว พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นจะชี้ออกไปทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐาน ตรงเส้นสีเหลืองที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาว จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ สีเหลืองนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ จับพาดขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเส้นสีขาวค่ะ เส้นที่สองพาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายคือเส้นที่สี่ พาดทับเส้นที่สามค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราทำเส้นที่สี่ก่อน รวบสามเส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นสีขาว ให้จับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นนะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกด้านล่างดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ กลีบแรกเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้ขึ้นด้านบน นำสองเส้นนี้หลบลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นมาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาวเส้นที่สามค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป นำสีเหลืองหลบลงมาค่ะ จับปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นที่สี่เส้นสุดท้าย จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นบิดมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ครบทั้งหมดสี่เส้นแล้ว เส้นที่เราจะทำหรือขั้นตอนต่อมาก็คือเส้นสีเหลืองที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ ให้จับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตาม ตามเส้นสีเหลืองเลยค่ะ สอดลงไป ด้านบนนะคะ ตามเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นเราจะมาโผล่ตรงกลีบดอกสีเหลืองนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ขึ้นมาแล้ว ก่อนที่เราจะดึงให้นำนิ้วนิ้วข้างซ้ายกด กลีบดอกสีเหลืองไว้นะคะ นี่ค่ะ กดไว้ที่กลีบดอกสีเหลือง แล้วเราดึงปลายริบบิ้นขึ้นมา เดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ ถ้าไม่กด นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้น เสมอกับฐานตรงนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สอง เส้นสีขาวเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ที่กลีบดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะ โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ก่อนที่จะดึงให้นำนิ้วข้างซ้ายกดที่กลีบดอกไว้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นไปค่ะ ขอบของริบบิ้น จะเสมอกับฐานตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สาม เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ กดที่กลีบดอกสีเหลืองไว้นะคะ แล้วดึงค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ เส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุตรงกลีบดอกสีขาว ดึงขึ้นมาค่ะ ก่อนดึงก็กดที่กลีบดอกไว้ค่ะ แล้วดึง ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แต่ละมุมเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ ให้จับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะแบบนี้ค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ตอนดึงนะคะให้นำเส้นริบบิ้นออกไปข้างนอกกลีบดอกค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่ค่ะ ใช้มือทางด้านซ้ายช่วยพยุงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราได้หนึ่งกลีบแล้วนะคะ ต่อมาเป็นกลีบที่สอง เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือทางด้านซ้ายช่วยพยุงกลีบดอกตอนดึงนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ ใช้มือทางด้านซ้ายช่วยพยุงกลีบดอกด้วยนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ทำครบทั้งหมดสี่ด้านแล้วนะคะ สี่เส้นแล้วนะ ก็จะได้สี่กลีบดอกค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมนะคะนี่ค่ะ มันจะได้แน่นๆนะคะ เนี่ย ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ